สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนําโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเลขเทวดาค่ะ อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเลขเทวดานั่นเองเนาะนะคะ ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณชมรมสอนว่าเรื่องเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัส7ตัว9ฐานลายมือโง่เฮงไพ่ออราเคิลและอื่นๆอีกมากมายนะคะ ประมาณนั้นเลยทำไมต้องอึ้งด้วยล่ะอาจารย์ <laughs> นะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ อาจารย์รับสอนนะคะ วิชายิปซีถอดรหัส7ตัว9ฐานลายมือโง่เฮงไพ่ออราเคิลและดาวนำโชคค่ะ เป็นศาสตร์วิชาที่อาจารย์ภาคภูมิใจมากมายเกกองนะคะ เป็นศาสตร์วิชาที่บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ แม่นมากๆเลยนะแม่นมากๆเลยนะ นะคะ ประมาณนั้นเนาะอยากเรียนก็เข้ามาแล้วก็อีกอันนึงก็คือสูตรหนึ่งค่ะ ก็ค่าเรียนเพียงแค่ 2,000 บาทนะคะ แล้วก็ ลงทุนน่ะในการเล่นน่ะอาจารย์จะสอนหาดาวเด่นออกมาว่างวดนี้เด่นเลขอะไรเล่นเลขอะไรนะคะ แล้ววิธีการเล่นเล่นยังไงให้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ เพียงแค่ลงทุน 3,000 กว่าบาทกำไรถึง 25,000 เอาไหมนะคะ ประมาณนั้นเนาะก็เข้ามาเรียนค่ะนะจ๊ะแล้วก็ อันนี้ค่ะเลขเด็ดตาทิพย์ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ของปี 69 ออกแล้วออกวางจำหน่ายแล้วนะคะ ก็ท่านใดอยากได้ก็เข้ามาเนาะนะคะราคาเพียง 2,999 นะคะถัวเฉลี่ยแล้วตกงวดหนึ่งประมาณ120 บาทนะคะไม่แพงหรอกค่ะนะประมาณนั้นเรามาดูผลงานกันดีกว่านะคะสำหรับท่านที่บอก เบี้ยน้อยหอยน้อยนะคะก็สะกิดเพื่อนหุ้นกันไหมหุ้นกันไหมก็ได้นะแต่บอกได้เลยนะคะมีไม่เยอะเนาะเรามาดูของงวดวันที่1ตุลาคมกันนะคะงวด1ตุลาคมอาจารย์ให้75นะคะออมสินเนาะ475ให้75ออก75ให้53ออก35นะคะของรัฐบาลให้78ออก78นะคะประมาณนั้นเนาะอ่ะ แคปดูเนาะ1 2 3ปุ๊บ นะคะแล้วก็ท่านใดที่อยากให้อาจารย์วิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ก็สามารถเข้ามาได้นะคะอันนี้วิเคราะห์ให้ฟรีไม่คิดตังค์นะคะว่าเอ๊ะทำไมฉันเฉียดไปเฉียดมาไม่ถูกหวยสักทีหนึ่งมันมีเรื่องของตัวเลขเข้ามาร่วมด้วยโดยเฉพาะเลขของ02 02จันรูเงินรั่วไหลค่ะเก็บเงินไม่อยู่เงินเข้าซ้ายออกขวาตลอดเลย27ดาวคู่หนี้สินนะคะส่งผลให้เป็นแล้วเป็นดาวคู่พัดภาคด้วยเนาะก็ส่งผลเหมือนจะแทงบนลงล่างแทงล่างขึ้นบนอยู่ตลอดเวลารวมไปจนถึงเรื่องของหนี้สินการเงินที่แย่นะคะประมาณนั้นเนาะอยากให้อาจารย์วิเคราะห์ก็เข้ามาแล้วกันนะคะแล้วก็ อยากเข้า VIP ก็ทักเข้ามาที่หมายเลขนี้เลยนะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะคะเลขจำง่ายเบอร์ง่ายคัดแล้วคัดอีก <laughs> นะคะว่างั้นเลยเรามาดูสถิติตัวเลขกันดีกว่าเนาะงวดของ1ตุลาคมนะคะเอาเลขอะไรก่อนเนี่ยเลขดับก่อนแล้วกันนะคะเลขดับล่างค่ะงวดของวันที่1ตุลาคมงวดนี้ออก77นะคะสแกนดูกันเนาะตุ๊ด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 นะคะก็บ่งบอกว่าเลขของเราดับเอาอยู่นะคะเยี่ยงนั้นเลยเนาะนะคะ ต่อไปค่ะเลขดับบนนะคะงวดของวันที่1ตุลาคมนะคะงวดนี้ออก78สแกนดูกันของอาจารย์ดับสายตรงนะคะไม่ไปกลับเนาะ ตุ๊ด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 นั่นดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะจ๊ะอ่ะประมาณนั้นเนาะ อ่ะต่อไปค่ะ ทักษาพารวยเนาะงวดนี้นะคะ ออก5335ของออมสินค่ะถ้าออกรัฐบาลจันรวยเละเลยพูดเลยนะคะเพราะว่ามั่นใจมากเพราะว่า5มันแรงนะคะเป็นดาวพฤหัสมันพฤหัสย้ายราศีมาอยู่ราศีกรกฎและเป็นมหาอุดด้วยนะคะทับในดวงชะตาของอาจารย์ต่ายด้วยป๊าดนี่รวยไม่รู้เรื่องเลยนะคะแต่เผอิญว่ามันมาออกออมสินนะคะก็3553แล้วก็5775บนของรัฐของออมสินนะคะแล้วรัฐบาล78ค่ะนะจ๊ะ เนาะนะคะประมาณนี้ แล้วก็พ่วงเพชรค่ะพ่วงเพชรนะพ่วงเพชร กำลังคิดว่า ป้ายนี้ไปหรือยังนะคะพ่วงเพชรนะคะงวดของวันที่1ตุลาคมออก78 8อะไร8778นั่นเองนะจ๊ะ เนาะอ่ะต่อไปค่ะ เดี๋ยวอันนี้พักไว้ก่อนเนาะ เลขเด็ดตาทิพย์ นะคะเอาเลขนี้ก่อนละกัน เลขวิ่งเงินล้านสรุปว่ารวยแน่นอนนะคะอาจารย์อุ้ยไม่ใช่ <laughs> วันที่แล้วค่ะอาจารย์ให้เด่น7ค่ะ7อะไร นะคะ ไม่ใช่7อะไรพูดผิดค่ะเนาะเลขวิ่งนะคะไม่ใช่เลขจับคู่คุณจะไปจับคู่7 6 7 5ก็ได้แต่ว่าโดยสถิติมันไม่จับคู่โดยสถิติไม่จับคู่น้อยมากที่จะจับนะคะน้อยมากดังนั้นใช้เป็นเลขวิ่งนะคะวิ่ง7ออก7ค่ะนะคะ7บน7ล่างนะงวดนี้ออกอะไรก็ตามคลิปไปนะคะในช่วงของ เลขวิ่งเงินล้าน นะคะประมาณนั้นส่วนเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ อาจารย์ให้อย่างนี้มาตั้งแต่ปี58นะคะท่านใดไม่พึงพอใจก็ช่วยไม่ได้นะเพราะอาจารย์เป็นเจ้าของคลิปไม่ใช่คุณนะฟังมั่งนะอาจารย์เป็นเจ้าของคลิปอาจารย์ให้แบบนี้มา58ตั้งแต่ปี58นะคะดังนั้นคุณจะมาบอกว่า ฉันต้องการแค่9 7 8ข้างล่าง7 7เท่านั้นพอไม่ต้องให้เยอะเล่นไม่ถูกเล่นไม่เป็น ไม่มี นะพูดเลยไม่มีนะคะสมองคุณนะไม่มี <laughs> เนาะอย่าเข้าใจผิดนะคะ7อะไรบอกขนาดนี้เลยนะคะ7อะไร7 8นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันกับ9 7 8นะคะ2ตัวบน7 2ตัวล่าง7 8 2ตัวล่าง2ตัวล่าง7 7 2ตัวบน7 8 3ตัวบน9 7 8เนี่ยแค่นี้เองนะประมาณนั้นนะคะ ก็ มีคนโวยวายโบนค่ะโบนเลขให้ขนาดนี้จะไม่ถูกเหรอนี่ค่ะอาจารย์ก็เลยสรุปเลยมันจับคู่ไว้ทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดคนที่ทำจดและจดสถิติอาจจะเห็นว่าอาจารย์ให้78ค่ะนะคะเนี่ย78คุณทำได้เปล่าทำได้ไหมจดออกมาเนี่ยจดไม่ใช่จะให้นั่งบอกว่างวดนี้978นะข้างล่าง77เล่นไปเลยมีร้อยมีบ้านขายบ้านมี ไม่ได้พูดสักคำหนึ่งเลยจะมากำกับให้อาจารย์ออกอย่างนั้นออกอย่างนี้นะ เนาะ <laughs> ปวดหัว แก๊กซิมซี่ จูนกัน <laughs> มันสมองเริ่มไหลนะเนาะประมาณนี้นะคะพยายามช่วยเหลือทุกท่านเลยมากๆเลยนะแล้วก็ใช้สถิติอย่างมากมายเลยช่วยกันหน่อยนะอย่าคอมเมนต์อย่าดีที่ปากดีที่สมองด้วยนะคะนะ78 15ตัวคุณคัดออกมามันจะได้78จริงๆค่ะเนาะนะประมาณนั้นเห็นหรือเปล่าไม่รู้อาจารย์เขียนมืดๆนะ ไปจับคู่เอาก็ได้แล้วค่ะเหมือนกันนะคะประมาณนั้น แล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงของเลขเทวดานี่ของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวค่ะอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเลขเทวดาให้มาตั้ง อยู่ร่วม โปรโมทอันนี้มาตั้งแต่ประมาณปี60มั้ง เนาะ60 5 5 9 6 60แหละ <coughs> น่าจะ60ไม่ผิดอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวมาจับคู่กับอาจารย์เนี่ยตั้งแต่ปี60อุ้ยแล้วก่อนเนาะประมาณนี้แล้วรอบที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ให้แกให้3ตัวอาจารย์ก็บอกว่าจับคู่ตัดคู่เอานะ72 77และย้ำด้วยนะอาจารย์เตี๋ยวฝากกระซิบด้วยว่างวดนี้มีเบิ้ล77ยากตรงไหนอะเนาะประมาณนี้แต่ก็ เวียนหัวปวดหัวจังเลย <laughs> นะคะประมาณนั้นเนาะรอบนี้ของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวค่ะนะคะแกให้801 801นะคะ2ตัวบนไม่ใช่ตัดคู่จันจับให้เลยนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้พูดนะคะ80นะคะ80 81 80 81แล้วก็01นะคะ80 81 01จับได้ทั้งหมด3คู่ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอน่าจะพอทันเนาะขออนุญาตวางเนาะนะคะประมาณนั้นลองดูนะคะอันนี้เป็นเลขเทวดาของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวค่ะจ้ะ ขออนุญาตวางละนะสำหรับสมาชิกที่อยากจะเข้า VIP กับอาจารย์ต่ายนะคะแค่บูชาหิน1เส้นนะคะจะได้ VIP ทั้งหมด5งวดได้ส่วนลด 70% ได้สูตร1ฟรี1สูตรนะคะเช่น หินถูกหวยไม่ใช่ <laughs> ไหมเศรษฐีค่ะไหมเศรษฐีเกตมังกรเนี่ยนะคะก็ ข้อดีของมันคือมันมีตัวเลขเราเอาไปเสี่ยงโชคได้นะคะแล้วก็ Tiger Eye ค่ะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีและโชคลาภนะคะแล้วก็หินถูกหวยค่ะว่าด้วยโชคลาภนะคะเรื่องของการเน้นให้มีเรื่องโชคลาภเกิดขึ้นนะคะประมาณนั้นแล้วก็หินดูดซับดูดโชคลาภการเงินเนาะและอื่นๆพิมพ์คำว่าเข้ามาแล้วเข้ามาในไลน์นี้นะคะ0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะคะเขาเข้ามาเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอดูรูปอาจารย์จะส่งรูปให้แล้วคุณก็ไปพิจารณาเรื่องเอาว่าชอบแบบไหนนะคะนะถ้า3เส้นละอาจารย์ก็จะได้ทั้งหมด20งวดได้ส่วนลดอีก 70% นะคะได้สูตร1และสูตร2ค่ะนะจ๊ะโน้ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ อยากได้แบบไหนก็ทักเข้ามาหรืออยากสั่งปฏิทินก็พิมพ์ว่าสั่งปฏิทินหรืออยากจะร่วมบุญเพราะว่าตอนนี้ก็ถึงมาแล้วนะคะใครอยากร่วมบุญก็มาเนาะนะคะที่วัดระฆังเนาะนะคะหรือ วัดระฆังวันที่12ตุลาเนาะแล้วก็ที่ วัดเขากวด <laughs> 11พฤศจิกนะคะถ้าจำไม่ผิดนะ11พฤศจิกนะคะประมาณนั้นอยากร่วมบุญก็เข้ามาหรืออยากให้อาจารย์วิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ให้ก็วิเคราะห์ให้ฟรีอันนี้นะคะอาจารย์เบอร์หนูมันเป็นยังไงทำไมหนูไม่เคยถูกหวยเลยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ จะให้อาจารย์ วางเบอร์ให้ไหมหรือยังไงเอาว่ามานะคะวิเคราะห์เบอร์ให้เนาะนะคะหรืออยากให้อาจารย์ตรวจเช็คดวงชะตาว่าดวงชะตาฉันเป็นยังไงคะอาจารย์ช่วงนี้เนาะมันร้อนรุ่มก็ว่ามานะคะประมาณนั้นเนาะก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายหมายเลขนี้เลยนะคะ 159 15987 นะคะเป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะคะติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยอยากได้อะไรก็โทรเข้ามาหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะนะคะวันนี้ใช้เวลาเยอะและอาจจะต้องได้เวลา bye bye นะคะแล้วพบกันเนาะอย่าลืมกดไลค์อ๋ออาจารย์เตี๋ยวกระซิบมาค่ะฝากกดไลค์ให้คลิปผมด้วยนะครับนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะได้หวยแม่นๆอีกนะคะเพราะแกให้มาประมาณ3งวดเนาะ3หรือ4งวดเนี่ยนะประมาณนั้นอ๋องวดแรกจะ5 6 7ใช่5 6 7งวดที่2 0 0 4 0 6 4 6 0นะคะงวดที่3ก็7 2 7นะคะทั้งหมด3งวดงวดนี้เป็นงวดที่4แล้วนะคะลองดูว่าจะเข้าอีกไหมเลขน้อยสะใจคนที่ชอบเลขน้อยเลยนะคะ3ตัว3คู่พอไหม <laughs> นะคะอยากได้ก็ทักกันเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้อาจารย์เตี๋ยวด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆัง2ขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเนาะวันนี้สวีดัสสวัสดีขอให้ทุกคนรวยรวยเฮงเฮงนอนหลับฝันดีตื่น มารับเงินแสน <laughs> นอนหลับฝันถึงเงินล้านนี่นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย